4 ข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับ PDPA พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ขออนุญาตนำข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPC มาอ่านให้ฟังนะครับ อันแรกถ่ายรูปถ่ายคลิปติดภาพคนอื่นโดยเจ้าตัวไม่ยินยอม จะมีความผิดพรบ PDPA จริงๆ สามารถทำได้ครับในกรณีใช้วัตถุประสงค์ส่วนตัวครับ ไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหายนะครับ และเป็นการถ่ายโดยไม่เจตนา 2. ถ้านำคลิปหรือรูปคนอื่นไปโพสต์ในโซเชียลโดยเจ้าของไม่ยินยอม ผิดพรบ PDPA ตอบสามารถโพสต์ได้ในวัตถุประสงค์ส่วนตัว แต่การโพสต์นั้นจะต้องไม่ทำให้บุคคลในภาพเสียหาย และไม่ใช่การแสวงหาผลกำไรครับ 3. กล้องวงจรปิดต้องมีป้ายเตือน ไม่งั้นก็จะผิดพรบ PDPA อีกเหมือนกัน ตอบการติดกล้องวงจรปิดในบ้านเพื่อรักษาความปลอดภัยของเจ้าของบ้าน ไม่จำเป็นต้องติดป้ายเตือนเพื่อบอกโจรครับ ข้อ 4 ข้อมูลส่วนบุคคลต้องได้รับความยินยอมก่อนนำไปใช้ทุกกรณี เฮ้ย อันนี้ผิดความคาดหมายครับ ไม่จำเป็นต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล หากทำเรื่องดังต่อไปนี้ อ่านตามนี้เลยนะ การนำไปใช้เพื่อทำตามสัญญา การนำไปใช้ในกรณีกฎหมายให้อำนาจครับ การนำไปใช้เพื่อชีวิตหรือร่างกายของบุคคล การนำไปใช้เพื่อการค้นคว้าและสถิติครับ การนำไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ และการนำไปใช้เพื่อปกป้องสิทธิของตนเองครับ แล้วนี่คือประกาศล่าสุดเมื่อ 3 ชั่วโมงก่อนครับ เดี๋ยวเรารอมาดู update ข้อมูลต่อๆไปนะครับ